ส่งมาขายล่าสุดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันเลยนะครับว่าวันนี้มี FC ของเราส่งเหรียญอะไรมาขายนะครับ ก็มาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เหรียญในกล่องเป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ เพราะว่ามีติดต่อ จะส่งมาขายกันหลายหลายท่านนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับว่ากล่องนี้คลิปนี้ส่งเหรียญอะไรมาขายนะครับ แกะให้ดูกันสดๆเลยนะครับ นี่นะครับถ่ายคลิปไม่มีการตัดต่อนะครับดูเหรียญจริงดูแบบดูจริงๆกันเลยนะครับใครที่มีเหรียญนะครับต้องการที่จะขายเน้นถ่ายรูปเหรียญชัดๆนะครับส่งมาให้ผมดูนะครับส่งรูปมาทางข้อความเพจหรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญที่ส่งมานะครับเพิ่งแกะกล่องออกมาเลยนะครับไม่มีที่อยู่ผู้ส่งนะครับ มีแต่ที่อยู่ผู้รับนะครับส่งมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ <coughs> แพ็คมาค่อนข้างจะแน่นหนานะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ขออนุญาตแกะสักนิดนึงนะครับ ว่าได้เหรียญอะไรมานะครับ <coughs> ใครที่ต้องการจะขายเหรียญนะครับดูคลิปก่อนนะครับดูคลิปให้เข้าใจนะครับว่าผมรับซื้อเหรียญอะไรบ้างนะครับไม่ได้รับซื้อทุกเหรียญนะครับรับซื้อเหรียญแบบในคลิปเท่านั้นใครที่มีเหรียญก็ <coughs> อย่างที่บอกนะครับถ่ายรูปชัดๆส่งมาให้ผมดูนะครับ นี่ส่งมา ส่งเหรียญ1 บาท <coughs> นี่นะครับส่งมา2เหรียญนะครับ ส่งเหรียญมาพร้อมกับ เลขที่บัญชีนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับ ขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับเนี่ยส่งเหรียญ1 บาทกับเหรียญ 25 สตางค์นะครับเหรียญ1 บาทกับเหรียญ25 สตางค์นะครับส่งมา2เหรียญนะครับเดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับคราวนี้มาดูเหรียญกันเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ <coughs> เหรียญรุ่นใหม่นะครับมีไม่กี่รูปแบบที่รับซื้อนะครับ2561นะครับปีพ.ศ. 2561นี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ1 บาทพระเศียรตรงนะครับ พบเจอกันบ่อยนะครับผมพยายามอธิบายนะครับแล้วก็ <coughs> แนะนำตลอดนะครับว่า ให้สังเกตดูเหรียญนะครับ นี่นะครับก่อนจะใช้ก็สังเกตดูนะครับเหรียญ1 บาทแบบนี้ รับซื้อขั้นต่ำ500 บาทนะครับ ขั้นต่ำๆ500 บาทได้แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญ1 บาทแบบนี้นะครับ นี่1เหรียญนะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ <coughs> เป็นเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2563 นะครับ ปี63เนี่ยพบเจอบ่อยนะครับเหรียญในลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ผมได้มา ไม่ต่ำกว่า 10 เหรียญแล้วนะครับที่มีการส่งมาขายเหรียญ25 สตางค์ที่เป็นลักษณะของพระเศียรเอียงพระเศียรขวางแบบนี้นะครับพระเศียรเอียงพระเศียรขวางแบบนี้ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ100 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีพระเศียรตรงแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500 บาทนะครับ นี่นะครับส่งมา2เหรียญนะครับรอรับเงินได้เลยนะครับ ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับรับเงินง่ายๆนะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับมีเหรียญแบบที่รับซื้อถ่ายรูปชัดๆหรือว่าส่งเป็นคลิปมาให้ผมดูนะครับผมจะประเมินราคาให้ถ้าเกิดว่าประเมินราคาเรียบร้อยพอใจที่จะขายส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีแบบนี้นะครับรอรับเงินที่บ้านได้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญ1 บาท พระเศียรตรงนะครับเจอบ่อยจริงๆนะครับย้ำว่าเจอบ่อยจริงๆนะครับแล้วก็เหรียญ25 สตางค์ที่เป็นลักษณะของพระเศียรเอียงพระเศียรขวางแบบนี้นะครับ ขายได้นะครับรับซื้อจริงนะครับส่งมาขายได้จริงแน่นอนนะครับเพจ Saranrom Coin Fc ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel แล้วก็เพจสำรองดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับส่งรูปมาทางข้อความเพจหรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ